เขาเห็นอย่างเขาเห็นถึงแล้วเขาเปิดหน้าเปิดตาเปิดดิ ว่าได้ปิดหน้าว่าตามดิ เอฟ ซี แต่ละคนเขาเปิดหน้าเปิดตาเปิดดิ ใจใจไปเลยแหม่ เฮ็ดหยังขันมึงสิสร้างมึงก็สร้างมันสุด
ออกมาด่าสิ
เออออกมาด่าเลย เห็นไหมล่ะเขาเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ ขันมึงสิสร้างไผ่มึงเอาหน้ามึงออกมาด่าเลยมึงพีชีพเพื่อคนนั้นคนนี้มึงพีชีพเพื่อเขามึงทำให้สุด
เป็นจังใดล่ะ ถูกท้าทาย ใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่ออายนะว่ามันเชยเป็นจังใด ถูกพยาบาลท้าทายนะว่าเปิดหน้ามาเลย เปิดหน้าสู่เลยบ่ต้องไปเป็นอวตงอวตาร เฮ็ดคือจังสอดรู้สอดเห็นนี่เปิดหน้ามาสู่เลยว่าอยู่ฝั่งใดของแท้แบบนี้ของแท้ของแท้นี่ ใจบ่ เออ บ่ใจอย่าเว้าแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับเหตุการณ์ที่มันแบบว่าต่อเนื่องจาก ที่พยาบาลไป รถของพยาบาลนี่ไปชนกวางอยู่ไอ้ภูน้ำหนาวนะครับนะ บาดที่เนี่ยก็มีเรื่องเล่าต่างๆนะพวกนั่นแหละ พวกอวตงอวตารอิสเลอพันสื่อนะ พวกอิสเลนเต็นอย่างพวกพวกนั้นนะพี่น้อง พากันออกมาเว้ามาโจมตี พยาบาลฟินแลนด์เพิ่นก็เลยท้าทายเลยว่ามึงใจมึงเปิดหน้ามาเลยบ่ต้องมาเอาเยาะไอ้แงะสินนำมื้อนี้เออเปิดหน้ามาเลยว่าซั่นเนี่ยมันบ่กล้าดอกครับพี่น้องผู้ใดสิไปกล้าเปิดออกมาก็ตายทิ่มซื่อๆแม่นบ่ล่ะครับเออเปิดออกมาก็โวยบอดมวยบอดละนาพุ่นแล้ว เออสิไปรอดติคันเปิดออกมา <laughs> เออคนเขาก็ฮู้เบิดเท่านั้นแล้วว่าเป็นผู้ใดแม่นบ่เพราะว่ามันบ่เป็นคนอื่นคนไกลครับพี่น้องแต่ละตัวน่ะ เออเป็นบุคคลใกล้ชิดใกล้ชิดกับผู้ใดได้เบิ่งเอาครับเป็นบุคคลใกล้ชิดถ้าเปิดหน้าเปิดตาออกมาก็ว้ายอลังการงานสร้างล่ะพี่น้องเอ๋ยเขาฮู้เบิดเขาฮู้สู่สิ่งสู่อย่างฮู้แนวสู่สู่แบบสู่มุมบ่ได้ครับเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ เปิดตัวเลยบ่ได้อันตรายอันตรายจ้าเออเปิดหน้าเปิดตาเปิดตัวออกมาปุ๊บว้ายฮู้เบิดครับดีบ่ดีอาจสิเป็นนะ อัน ยังก็ล่ะแม่นางแม่นางพญาก็ได้เออแม่พญานางพญาก็ได้นะพี่น้องเออ บางบางบางเพจบางแอป หรือว่าบางไอ้ อ่าบางช่องนะอาจจะเป็นนางพญาเลยก็ได้เด้เอออีกบางช่องนี่เป็นไอ้ลูกน้องนางพญาเอออีกบางอีกบางช่องนี่เป็นคนสนิทนางพญาจังซี่นะพี่น้องเปิดโตบ่ได้ มันสิเปิดโตได้จังไดมันสิเปิดหน้าเปิดตาบ่ได้จังไดเปิดหน้าเปิดตามาก็สวยอะดอก ว้าย พยาบาลก็สร้างไปว่าไปกล้าไปบอกให้เขาเปิดโตไปสิไปกล้าเปิดโตเนาะ <laughs> เปิดออกมาก็เกมด้วยละเว้ยเขาก็ฮู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองละเว้ยแม่นบ่บ่คือข่อยเด้ ข่อยเนี่ยโว้ยสบายสบายเลย นะใจอยู่แล้วใจอยู่แล้วล่ะแม่นบ่เออเห็นบ่เลดี้พรทิพย์จังซี่ใจอยู่แล้วข่อยบ่มีดอกนะเป็นกลางนะแบบว่าเว้าถึงผู้นี้โอ้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้พอหันกลับไปเว้าถึงนางพญาก็โอ้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้โอ้ข่อยบ่เว้าครับแบบนั้นน่ะเออข่อยบ่มักนะบ่มักก็คือบ่มักนะครับนะแต่ว่าก็เป็นกลางก็มีอยู่ในบางเรื่องน่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องเป็นซื่อเลือกข้างมันต้องเลือกข้างว่าอยู่ข้างผู้ใดเพราะว่าเขาผิดกันแม่นบ่เออนั่นแหละนะครับนะเออแต่ว่า เรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาเว้านี่ก็ ก็ถูกต้องนี่ครับ ว่าคันมึงใจมึงเปิดหน้าเปิดตามาเลยจังซี่นะก็ถูกต้องเด้ถือของเราเด้ แต่ว่าพวกนั้นมันจังไดมันบ่ใจมันบ่กล้า แม่นบ่ล่ะ เพราะว่ามันมันใส่คำหยาบเด้ เออมันแบบเว้าแบบเว้าถึงไอ้ ยังล่ะถึงพ่อถึงแม่เว้าไปสารพัดสารเพโดยที่บ่มีความจริงนี่มันเว้าน่ะ มันบ่คือผมเนี่ยครับ ผมบอกแต่ความจริงแต่ผมบ่ได้ไปใส่ร้ายไผ แม่นบ่ผมบอกแต่ที่สิ่งที่ผมเห็น แล้วก็สิ่งที่สื่ออื่นเขาก็ฮู้แล้วเขาก็เอาไป เล่าไปเว้าแม่นบ่จะไปคอยไปนั่งใส่ร้ายมองหันมองนี่ว่าเขาเอออดีต จังซั่นจังซี่ไปเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้บ่บ่ใส่ร้ายครับอีหลี <laughs> บ่เคยไปใส่ร้ายผู้ใดอีหลี เออเว้าความจริงเด้อเนี่ยนี่แหละครับนะแล้วข่อยเลือกข้างเด้ ข่อยอยู่ข้างพยาบาล เออผู้ใดสิไปผู้ใดสิว่าข่อยนี่บ่เป็นกลางบ่ซื่อเป็นกลางจังซั่นจังซี่ก็สละละละลามมันแล้วแต่ว่าข่อยเปิดหน้าเปิดตาเด้ข่อยเปิดโตเด้ เออคลิกเข้าไปในช่องข่อยเห็นหน้าเห็นตาข่อยเลยเด้ อ่าบ่ว่าสิเป็นโพสต์ชุมชนบ่ว่าสิเป็นคลิปนะต่างๆนะเห็นหน้าข่อยเด้พี่น้องเออบ่ว่าสิเป็นคลิปทรงคลิปสั้นนี่เห็นหน้าข่อยเด้ แม่นบ่ล่ะข่อยเปิดโตเด้ข่อยเปิดหน้าเด้ข่อยเปิดหน้าสู้เด้อีกทั้งนั้นน่ะเปิดหยังน่ะเปิดกระโปรงสู้บ่น่ะเออ เออใส่ผ้าสิ้นใส่ผ้าถุงบ่ใจบ่กล้าน่ะซุมพวกพวกนั้นน่ะพี่น้อง แม่นบ่ไอ้พวกที่เป็นอวตารน่ะบ่ได้เว้าถึงผู้ใดดอก เออแต่ว่าก็เปิดบ่ได้คือว่าแหละเพราะว่าแม่งเป็นบุคคลที่ผู้ใหญ่บ้านฮู้ดี เออเป็นบุคคลที่ผู้ใหญ่บ้านนี่แบบว่า สอนสอนนั่นสอนนี่กับมือจังซี่น่ะพี่น้องมันก็เลยบ่กล้าเปิดตัวเออ ถ้ามันเปิดตัวนี่โอ้ย โคตรเงาสักกะลาดมันนี่บ่เหลือเลย ถูกด่าปีนแผ่นดินแท้พี่น้องเออดีบ่ดีถือไอ้ฮอดเปลือกทุเรียนเปียกบักมี่ไปจังซั่นน่ะ โอ้ยพี่น้อง มันบ่กล้า เพราะว่ามันหยัง เพราะว่ามันรู้จักผู้ใหญ่บ้าน มันเคยมันเคยอยู่กับอยู่กินกับผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยมันเปรียบเสมือนคนในครอบครัวหรือเปรียบเปรียบเสมือนคนเอ่อหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวเหมือนแต่เก่าก่อนก็ได้ก็ไม่แน่ใจ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ นั่นแหละ มันก็เลยบ่กล้า มันก็เลยยึกยึกยักยักมันก็เลยออกมาด่าแพร่มแพร่มแพร่มนะเออ แต่ว่าหูเรื่องของไอ้คนเอ่ยฟังทั้งพุ่นนี่ดีแท้เด้เออหูเรื่องของฟังทั้งพุ่นดีขนาดแต่เรื่องของฟังพยาบาลนี่บ่ใครฮู้จักดอกครับพี่น้อง เออ มันจะไปฮู้จักได้จังไดเนาะอืมพยาบาลบ่ให้บ่บอกมันเนาะแม่นบ่บ่ให้มันฮู้เนาะเออ เขาเริ่มระแคะระคายมาแต่โดนแล้วเรื่องหมู่นี้ <laughs> เออใจบ่ใจบ่ใจคือบักสอดบ่เปิดหน้าส้นเลยเอ้ยบ่ใจดอกกูฮู้ว่ามึงบ่ใจมึงกระจอกไงพวกสูมึงกระจอกอีไออีสเลอพันสู่อีสะระแหน่อีทรงอีเสียมอีหยังอะน่ะนะบ่ว่าสิเป็นอีอันชงอันชันหรือว่าสิบ่เป็นอีใดก็ตามแต่เออบ่กล้านะพวกมันนี่บ่กล้าบ่บ่นี่บ่กล้าเปิดบ่กล้านี่ดอกพี่น้องย่านย่านเขาฮู้ว่าเป็นผู้ใดย่านเขาฮู้ว่า เดี๋ยวสิหากินในวงการบ่ได้เออ ระวังเด้อจักมื้อนึงเนี่ยเขาเหลืออดเหลือทนมากเขาฟ้องเอาขี้แตกเด้เออนะแม่นบ่ครับพี่น้องเอ้ยกระจอกงอกง่อยขนาดเลยเฮ็ดหยังกัลับลับรอรอว่ามันลอยเสื่องโอ้กูลืมไปว่าสูมักลอย <laughs> ลับลับรอรอมักลอยวะ <laughs>